สวัสดีค่ะ พบกับม่อนเช่นเคยนะคะ ช่อง Ford by Monsri ค่ะ วันนี้ม่อนยืนอยู่กับ Open Cab นะคะ รุ่น XL Plus Sport นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาชมกันเลยว่าตกแต่งอะไรไปบ้างนะคะ เริ่มจากทางด้านหน้านะคะ กระจังด้านหน้าเป็นคำว่า FORD นะคะ ตัวหนังสือด้านในจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีขอบแดงนั่นเองค่ะนะคะ ด้านบนจะมีคำว่า Ranger เสริมเป็นอะคริลิกเข้าไปนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าทำสีเป็นตัวกันชนด้านหน้านะคะ ก็ทำการเป็น wrap สติกเกอร์เข้าไปเป็นสีดำด้านนั่นเองค่ะนะคะแล้วก็เพิ่มในส่วนของตัวไฟตัดหมอกเข้าไปนะคะ ตัวนี้ ถัดมาทางด้านบนนิดนึงก็จะทำเป็นตัวสกู๊ปนะคะเขาเรียกว่าสกู๊ปทรงสูง ซึ่งทำสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ตัดสีดำด้านนั่นเองค่ะนะคะ และทางด้านข้างก็จะมีในส่วนตัวคิ้วซุ้มล้อ 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบมีหมุดนั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังทำการเปลี่ยนนะคะ ตัวแม็กยางนะคะ แม็กก็จะเป็นลายดอกไม้นะคะ เป็นของยี่ห้อ Oasis นะคะ ในส่วนของตัวยางก็จะเป็นยาง All Terrain นะคะ AT3 นะคะ เป็นของยี่ห้อ Monster นั่นเองค่ะนะคะ ด้านข้างลูกค้าก็ทำการติดสติกเกอร์ลายสาดโคลนเข้าไปพร้อมกับคำว่า Ranger นะคะ แล้วก็ยังมีคำว่า Wildtrak นะคะ ตัวนี้สีแดงนะคะ ตัวนี้ บริเวณด้านข้างก็ยังทำการครอบเบ้ารองมือจับ แล้วก็ตัวมือจับนะคะ เวลาเปิดป้องกันในเรื่องของรอยขีดข่วนนะคะ ตัวนี้มีคิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็ราวหลังคาทางด้านบนนะคะ ส่วนทางด้านหลังนะคะ เพิ่มความออฟโรดเข้าไปนะคะ ให้ตัดกับสีตัวรถนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวบาร์หลัง เราเรียกว่าบาร์ roll bar แขนยาวนะคะ เป็นของค่าย Outlander นั่นเองค่ะ อันนี้ค่อนข้างนิยมมากๆ เพราะว่าใช้งานได้จริง ๆ นั่นเองค่ะนะคะ ส่วนทางด้านหลังนิดนึงนะคะ ก็จะมีในส่วนของการครอบตาไฟนะคะ เพิ่มในเรื่องของความสปอร์ต แล้วก็ให้ดวงตาของตัวไฟอะค่ะดูโดดเด่นยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ ต้องบอกว่า Open Cab นะคะ ตัวรุ่น XL Plus Sport ตัวนี้เป็นราคาขายที่ ไม่แพงแล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ในท้องตลาดตอนนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง 29,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ ก็จะได้ชุดแต่งนะคะจัดเต็มแบบนี้นั่นเองค่ะนะคะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
It's my first night out with you. Treat me right and buy me shoes. Let me be your fantasy. Play with me. I wanna be your girl. Just give me some time, I'll be ready. Do my makeup, bathe in my perfume. Quick shower won't take too long. I'll be done, just sing.